สวัสดีครับอยู่ผม 9Pachara อยู่ผม Lineranger กันนะครับผมครับผมตอนนี้กับอยู่กับซีรีส์ดองบี้ 7,000 รูบี้นะครับครับตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ที่ประมาณ 2,333 ครับเป็นเลขที่สวยงามนะครับเลขตองสาม ในซีรีส์นี้ครับเราก็จะมาเก็บเพชรทุกๆอาทิตย์ครับอัปเดตกันตลอดทุกอาทิตย์ครับ เราจะมารับเพชรกันครับในสะสมดูซิว่าสัปดาห์นี้ผม ทำตัวอะไรแม็กบ้างแล้วก็ได้นี่ครับผมมีมิกุ3แต้มนะครับผมยังไม่รับผมจะรับไปก่อนนะครับ ไม่รู้ตัวอื่นผมทำแม็กไว้ได้ไหมแต่ผมจำได้แค่3ตัวนี้ที่ผมทำไว้ได้ โอ้มี31นะครับตอนนี้เพจผมขึ้นมาอยู่ที่ 2,363 ครับ พูดผิดเล็กน้อย แล้วก็จะไปรับบี้ในของขวัญนะครับที่ผมเก็บไว้ตัวเกมแจกนะครับจะเป็น100รูบี้ครับ5วันที่แล้วผมก็รับมาก่อนครับ50รูบี้ก็5วันที่แล้วครับ ตอนนี้เป็นลิงก์นะครับของ5วันที่แล้วแล้วก็ล็อกอินครับ10เพชร นี่ก็ล็อกอินครับ10เพชร แล้วลิงก์ล่าสุดเลยครับเมื่อวานครับเป็นลิงก์50เพชรของตัวเกมแจกมาในเพจนะครับผม ก็จะรับมา โอเคครับเพชรผมตอนนี้ขึ้นมาที่ 2,583 แล้วนะครับผม เรายังไปรับต่อได้ที่ใน PVP ครับ ทีนี้ผมลืมเล่นตอนช่วง4ทุ่มครับผมก็คือจบที่เพชร2ครับ ได้ที่140เพชรตอนนี้ผมเป็น270ขอไปครับ 2,700 เพชรแล้วเรียบร้อย ลอง TP สัก 2-3 ตาดูครับ ดูว่าผมก็ เดือนนี้ก็ไม่ได้ค่อย ได้ตัวดีๆกับเขาบ้างนะครับมีตัวกามิน2ตัวมีบาล็อกด้วย ผมไม่รู้ว่าผมจะปั้น ID ไปทิศทางไหนละ ก็จะรอปั้นตัว ที่ผมมีอยู่ให้แม็กเงินเพราะว่าตอนนี้ผมมีกบ9ดาวครับนี่มีกบ9ดาวอยู่4ตัวสามารถปั้นแม็ก9ดาวได้อีก1ตัวครับ และเดือนนี้ก็ตัวเกมก็แจกมาอีก2ตัว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสุดๆเลยครับในการครบรอบ10ปีครั้งนี้ ก็มาดู PB นะครับ เมื่อกี้หลับตาเมื่อกี้เป็นรอบของเสามืดแล้วก็ของไม้นะครับ อันนี้กลายเป็นปกติแล้วก็สบายครับเล่นแบบเมื่อกี้ผมไม่ค่อยชนะใครเลยครับเพราะว่ารู้สึกเล่นยากไงก็ไม่รู้ ด้วยพื้นที่มันแคบด้วยแล้วก็ตัว เสาด้วยครับมัน มีผลกระทบมากๆเลยนะครับในการเล่น เพราะผมไม่ค่อยมีตัวไม้ผมมีตัวไม้แค่2ตัวครับก็คือเจ้าตัวทันจิโร่ไอ้มันจิโร่ครับไม่ใช่ทันจิโร่สิคนละเรื่อง มันจิโร่ครับกับม็อบ แค่นั้น โอเคครับก็ผ่านไปแล้วตาหนึ่งขึ้นมาทองหนึ่งเลย เพิ่งรีเอาเจอซากุระด้วยโอ้โหซากุระ ร่าง9ดาวใส่เกียร์แน่นอนด้วย มีบากิด้วยนะเขามีตัวแน่นอนนะครับใส่ซากุระ มาครับผมอยากลองของหน่อยเจอซากุระใน ลีกนี้บ้าง ตัวซากุระผมก็รีวิวไปแล้วนะครับในช่องของผม เป็นร่างอันต้าแต่ร่างไฮเปอร์ยังไม่ทำนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้รีวิวครับนี่ผมทำมาแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู ทำผมว่างนะตอนนี้ผมยังไม่ค่อยว่างเลยครับ เอาผมจัดทีมผิด มาดูซากุระหน่อย มีเกียร์แน่นอนด้วย ดูสิมันจะเก่งไหมนะ จะสู้เจเมอร์ผมได้หรือไม่ เวลาเข้ามานะครับเนี่ยโอ้โหโดนแป๊บเดียวหายเลยครับซากุระเขา ดูเจเมอร์ผมครับผมสาไปแล้วข้างหลังเมื่อกี้เห็นมีติดอยู่ ซากุระเขาก็ยังยืนได้อยู่ครับซากุระมันตัวฟรีก็ใช้ดีนะครับแต่ต้องแบบหลีกล่างๆครับจะหลีกเพชรหลีกทองขึ้นมาแบบว่า จะขึ้นมาเพชรก็ใช้ลำบากอยู่ครับมันต้องเป็นตัวที่เป็นร่างให้ดีกว่านี้ครับเช่นเจมเมอร์อย่างนี้ มันเป็นโซซาร่าเปลี่ยนร่างแค่8วิครับส่วนเจมเมอร์นี่คูณเลเวลครับและเลเวลของ เจมเมอร์ผมก็คือ240ครับเป็น12วิครับในการสาบในการติดครั้งหนึ่งอ๋อเขาสาบติดอยู่นะครับกองหน้าผมโดนหมดเลยเนี่ย ข้างหน้าผมเนี่ยแล้วก็หายครับ ซากุระเขา no item ครับตานี้ เจอซากุระ9ดาวโดนแน่นอนครับ ชิลชิลเลยนะครับตอนนี้ผมก็ ไม่ได้ใช้ไอเทมเลย นี่ก็เพิ่งรีลีกมา วันอาทิตย์นี้ครับผมทำคลิปวันอาทิตย์ ก็เป็นซีรีส์ดองบี้ครับผมจะทำวันอาทิตย์ ลองตาสุดท้ายครับ ทีมนี้ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โห คิมโนแน่นอนด้วย สล็อตครับอาจจะเป็นสล็อตแบกขึ้นมาก็ได้นะผมจะไม่คิดว่าโปรนะ มาลองดูครับว่าผมจะไหวไหมกับทีมนี้ เขาก็เป็นเหมือนจะเป็นคอมโบด้วยนะครับนะตอนเบอร์แร่หนือนะ แร่หนือนะครับเป็น ของ ตัวของสล็อตก็แร่หนือนะครับ ตัวของ บาว จระเข้มูลดุริยางแร่หนือหมดเลยนะครับพวกนั้น จะแพ้เขาไหมเนี่ย เราไม่ใช้ไอเทมดูนะครับ เรารีบปล่อยตัวสู้ครับจังหวะนี้ ครับเจมเมอร์ผมสืบสะเข้าไปครับเจมเมอร์ผมสาบยับยับเลยข้างหลังเนี่ยเห็นไหม ติดเป็นรูปปั้นเจมเมอร์เต็มเลย โอเคอัดน่าจะไหวแล้วครับเนี่ยเราทำลายกลุ่มเขาได้แล้ว ขี่รถลงไปครับสวย ชิลครับเจอคอมโบ เรียบร้อยโอเคครับผม ก็ตีไป3ตาชนะทั้ง3ตาเลยนะ เดี๋ยวมาลอง สุ่มตรงกระดานหมุนดูนะไม่ผมลืม รับภารกิจ ขออนุญาตรับภารกิจแป๊บหนึ่งนะครับจะไปสุ่ม กระดานให้ดูว่าดวงมันจะตีแค่ไหน เอ้าผมลืมครับเนี่ย มีในภารกิจด้วย20 รูบี้ ดูครับภารกิจเดือนนี้แจกรูบี้เยอะมากเลยครับเนี่ยแค่สะสมบาวครบรอบ10 ปีก็ได้อีกแล้ว10 รูบี้20 40 รูบี้ครับ50โอ้โหเป็น90 รูบี้ครับที่ผมยังไม่เก็บ วันนี้เพชรผมก็ขึ้นมาที่ 2,750 แล้วครับ มาสุ่มกระดานดูครับ ขอให้ได้ตั๋วบ้างหน่อยโอ้โหพูดปุ๊บได้ปั๊บเลย แต่ได้โซล่ามันก็ดีครับผมจะ ลองว่าจะทำเป็น P100 แล้วก็เป็น9ดาวแม็กดูครับถ้าผมสุ่มได้เยอะพอสมควรนะ แต่นี้ผมก็ยังไม่เริ่มวิ่งเลย เวลาแค่อีกไม่กี่วันเอง มาขอตั๋ว10ยาขยับนะ10ไหม ไม่ได้ครับ เป็นขนนก25อัน ขอตั๋ว10ได้ไหม ซากุระครับร่างธรรมดา ผมแนะนำว่าถ้าจะสุ่มเอาซากุระจริงเอาไปร่างอัลต้าดีกว่าครับ ค่อยใช้งานได้เลย ผมพูดไปเมื่อกี้ครับได้ร่างเอาไปได้เป็นกบครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่กบดำก็จะดีกว่านะ มาต่อครับซากุระ ซากุระจริงๆให้ขอตั๋วบ้างได้ไหม ขอตั๋ว10ขอตั๋ว10ไม่ได้3ครั้งสุดท้ายครับ สุ่มกัน ตั๋วออกไหม ตั๋วจริงๆครับตัว1ใบ สุ่มต่อครับอีก2ครั้งขอเป็นตั๋ว10ใบโผล่มาหน่อยเถอะซากุระอีกแล้ว สุ่มต่อครับ ครั้งสุดท้ายซากุระไม่ได้ซากุระร่างอันตาเลยครับ โอเคครับมันรับภารกิจโอ้นี่ได้ตัวอีก5ใบนะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูซิว่าเราเก็บเพชรหมดแล้วใช่ไหม โอเคครับ โอกาชาผมมีอุ้ยผมขอลองสุ่ม ทิ้งทวนก่อนจบคลิปก่อนนะครับ ซื้อมาเลย ตอนนี้ผมก็อยากได้อยู่ครับมันเพราะเป็น damage ท่าแสงแล้วจริงผมไม่มีครับ ขอลองสุ่มหน่อยละกัน มันจะออกไหมแต่ถ้าได้มาก็คงจะไม่ได้ปั้นแม่นะครับกบเพิ่งปั้นเจเมอร์ไปเดือนที่แล้ว ดูครับได้แต่ละตัว DR 7ดาวอันต้าด้วยนะ ไอ้ที่ผมมันจะแม็กเลยนะตัว DR เนี่ย ไปครับครั้งสุดท้าย โอเค7ดาวอีกแล้ว โอเคครับสำหรับซีรีส์ดองบี้ 7,000 รูบี้ไว้เพียง